ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นนั้นรวมสาระ Channel ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม เลข ห้า ตัวตรงออก สี่หนึ่งเจ็ดสองเก้า สี่หนึ่งเจ็ดสองเก้า เลข สาม ตัวบนออก เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้า เลข สอง ตัวบนออก สองเก้า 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 เลข สอง ตัวล่างออก ศูนย์สอง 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 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข สาม ตัวบนออก เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้า เลข สอง ตัวบนออก สองเก้า สองเก้า เลข สอง ตัวล่างออก ศูนย์สอง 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 ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ